คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นท่า Decline Barbell Bench Press นะคะกล้ามเนื้อที่เราจะใช้ในการออกแรงหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนล่างนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ ในท่านี้เราจะใช้บาร์เบลนะคะแล้วก็เบาะนั่งลักษณะของการปรับเบาะนะคะเราจะปรับเบาะมุมราบลงมานะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการเล่นท่านี้ให้ทุกคนดูนะคะ มา เริ่มจากให้สมาชิกนะคะวางเท้าติดกับพื้นขาเกี่ยวไว้นะคะ เอาขาเกี่ยวไว้แล้วก็ค่อยๆนอนลงมานะคะจับบาร์ เหยียดศอกขึ้นท่าแรกที่เราจะ set up ท่านะคะเราจะต้องดันบาร์ขึ้นก่อนนะคะเพื่อปรับตำแหน่งให้บาร์เบลเนี่ยอยู่แนวเดียวกับหน้าอกของเราไว้นะคะแล้วก็ยืดอกขึ้นบีบสะบักนะคะ ขาจะต้องเกี่ยวกับเบาะไอตัวของเบาะไว้นะคะเพื่อป้องกันตัวเราจะได้ไม่ไหลลงมานะคะ โอเคหายใจเข้าค่อยๆลดศอกลง ช้าๆให้บาร์เบลข้อศอกข้อมืออยู่ในระนาบเดียวกันนะคะหายใจออกค่อย บีบศอกดันขึ้น พยายามเกร็งหน้าอกตลอดเวลานะคะหายใจเข้าลดศอกลงเทคนิคที่สำคัญจังหวะที่เราลดศอกลงนะคะพยายามให้บาร์อยู่แนวเดียวกับหน้าอกของเราเพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่สูงเกินไปหัวไหล่จะทำงานค่อนข้างเยอะนะคะหายใจออกบีบศอกขึ้นมาแล้วเกร็งหน้าอกค่ะ หายใจเข้าลงช้าๆ หายใจออกดันขึ้น หายใจเข้างอศอกลง ความต่ำนะคะให้อยู่ประมาณหนึ่งกำปั้นจากหน้าอกของเรานะคะหายใจออกแล้วก็ดันขึ้นค่ะ ดีมากค่ะ ลงช้าๆค่อยๆจับ feeling นะคะค่อยๆ control พยายามให้บาร์ balance กันนะคะทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ข้างใดข้างหนึ่งพยายามอย่าเอ็นไปนะคะพยายามควบคุมให้บาร์ balance ตรงอยู่ในแนวเดียวกันตลอดนะคะ